สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่ สิบสี่ เรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ย ชั้นป สาม นะคะ หลักภาษาคือประโยคเพื่อการสื่อสารและก็การเขียนแสดงความรู้สึกนึกคิดค่ะ หรืออย่างง่ายๆ สไตล์อินดี้ by ครูเอค่ะ สำหรับ ค่ะ สำหรับในการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ในเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ย ใครเด็กๆทั้งหลายชายหญิงนะคะจำนวน ยี่สิบ คนทำอะไรเข้าค่ายของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ที่ไหนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อไรระยะเวลา สอง คืน สาม สอง วัน สาม คืนนะคะทำไมการปลูกป่าเป็นการยิงกระสุนดินไปยังพื้นที่ที่ต้องการในพื้นที่ที่เข้าถึงยากนะคะ อย่างไรไม่ควรยิงสัตว์ในป่านะคะ เป็นการ รักษาบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลธรรมชาตินะคะ สรุปก็คือโปรดอย่าทำลายภายหน้ายั่งยืนค่ะ ประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ อ่านและสังเกตข้อความต่อไปนี้เปรียบเทียบข้อความข้างต้นนะคะ ประโยคแรกก็คือประโยคบอกเรื่องราวหรือประโยคบอกเล่านะคะ เอ่อ เป็นประโยคใจความบอกให้รู้ว่าใครทำอะไรอย่างไรนะคะ เช่นตัวอย่างเด็กๆหยิบกล้องส่องนกนะคะ หรือนกเล็กๆกลุ่มหนึ่งบินพลูออกมาตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็ มีใจความคือไม่ยอมรับจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ เป็นคำที่ใช้กล่าวปฏิเสธนะคะ เช่น เด็กๆไม่ควรรับขนมจากคนแปลกหน้า ชุดที่สามนะคะ ประโยค คำถามนะคะ เป็นประโยคที่ถามเพื่อต้องการคำตอบนะคะ เช่น จะมีคำว่าใครอะไรทำไมที่ไหนอย่างไรนะคะ เช่น ใครเดินเหยียบสัตว์ตัวเล็กๆ อะไรอยู่ตามพื้นดินในป่าดิบชื้น ทำไมเด็กๆต้องใช้ผ้าพันขาให้แน่น หรือว่าทำไมเด็กๆไม่เข้าเรียนออนไลน์นะคะ ต่อไปนะคะ ชุดที่สี่นะคะ ประโยคแสดงความต้องการ เป็นประโยคแสดงความต้องการที่จะทำนะคะ เช่น ข้าวฟ่างอยากเลี้ยงนก หรือว่าฉันต้องการให้เธอไปทัศนศึกษากับเรา หรือว่าฉันต้องการมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนค่ะ ชุดที่ห้าค่ะ ประโยคคำสั่งนะคะ เป็นประโยคที่มีเนื้อความบังคับหรือสั่งให้ทำ จะมีคำว่าจง อย่า ต้อง ห้ามนะคะ จงอย่า เชื่อฟังและปฏิบัติตาม หรืออย่าส่งเสียงดัง หรือว่าอย่าใกล้กัน ให้เว้นระยะห่าง ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคขอร้องนะคะ จะมีคำว่า โปรดกรุณาช่วยวานขอนะคะ มีเนื้อความเชิญชวนให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น กรุณาเดินเบาๆ ช่วยหยิบผ้าให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ทักษะภาษา ป สาม หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ ตามนี้เลย เด็กๆต้องทำอย่างไรก่อนการเดินป่านะคะ ข้อสี่และข้อห้านะคะ ข้อหกและข้อเจ็ดค่ะ ในส่วนของข้อแปดนะคะ ข้อเก้านะคะ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ เพราะมนุษย์ต้องพึ่งพาธรรมชาติค่ะ นี่คือข้อคิดนะคะ บอกความหมายอธิบายและฝึกการใช้คำนะคะ เติมส่วนของคำที่ขาดหายไป คือตัวอย่างนะคะ เรื่องธรรมชาติบ้านสวนนะคะ นี่คือในส่วนของการใช้ภาษานะคะ ฝึกการใช้ภาษาค่ะ ฝึกแต่งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธอย่างละห้าประโยคนะคะ ตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ แต่งประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องอย่างละห้าประโยคค่ะ นะคะ ในเรื่องรักป่าค่ะ จากคำที่กำหนดให้นะคะ เด็กธรรมชาติเติบโตผู้ใหญ่ป่ารักษาทำลายค่ะ สำหรับวันนี้จบการนำเสนอเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยนะคะ สวัสดีค่ะ